กราบทักทายสบายดี สบายดีและสวัสดีเด้อ เบิดสู่สุคน เบิดสู่หม่องสู่บ่อน ว่าสิเป็นภายในหรือต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวดวง บ้านนาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวดวงมื้อนี้ก็อีกแล้วเนาะ อยู่ท่งนา ใกล้แคมบ้านนะพี่น้องเอ้ยนี่ บรรยากาศดีดีเนาะ ตอนนี้ยังครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่พี่น้องเอ้ย เนื่องจากว่าเมื่อคืนนี้ก็ฝนตกแฮงแฮงพี่น้องเอ้ย ตื่นเช้าขึ้นมาก็น้ำมากเปิ้นเบิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย เต็มท่งไฮ่ท่งนาเนาะ ว้า ฝนตกแฮง สมหลายสมควรเติบเมื่อคืนพี่น้องเอ้ย ถือว่าล้นเติบเมื่อคืนเนาะ ตื่นเช้าขึ้นมากะน้ำมากพี่น้องเอ้ย เต็มท่งไฮ่ท่งนา ตอนนี้กะยังมืดอยู่พี่น้องเอ้ย ป้าเตอ น้ำมาก ฝนตกแฮงเติบเมื่อคืนนี่ ตื่นเช้ามาน้ำเปิ้นเบิ้นอยู่ท่งไฮ่ท่งนา บรรยากาศตอนนี้กะโคตรดีเลยพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็อยู่แคมบ้านเนาะ นาใกล้แคมบ้านพี่น้องเอ้ย นาที่ว่าสาวดวงลำมัน เมื่อวันอาทิตย์นั่นท่วมจนเบิด แทบบ่เห็นต้นข้าวเลยพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ ว้า เปิ้นเบิ้นอยู่ ท่วม เห็นปลายข้าวปลาลออยู่พี่น้องเอ้ย น้ำมาก ว้า ขึ้นมา โอ้ ทางพุ่นคนตึกสะดุ้งอยู่เนาะ ทางเฒ่าแม่สาวดวงก็คือสิบ่ได้ตึกมื้อนี้พี่น้องเอ้ย วันศีลวันพระเนาะ ว่าวันศีลวันพระคือสิบ่ได้ตึกปลาพี่น้องเอ้ย เพราะว่าหยุดเนาะ เพราะว่าบ่ได้ตึก เพราะว่ามันเป็นวันศีลวันพระนะ ป้า พี่น้องเอ้ย ยังเหลือสองไฮ่บ่ฮอดอันเฮือนฮอดบ้านพี่น้องเอ้ย ยังเหลือสองไฮ่นี้ ไฮ่นี้กับไฮ่นั้น อ้า มดแดงดินครบ ป้าด โอ้ย มดแดงดินอันนี้ มดแดงดินครบ คือบ่ได้น้ำ มันเบิ้นอยู่พี่น้องเอ้ย ทางนาสาวดวงก็ยังบ่ได้ไปเนาะ จักหน่อยเพิ่นสิออกไปเบิ่งพี่น้องเอ้ย ทางนากะท่วมเบิดบ่จักนี่ เพื่อสิฮอดทางนาก็คือสิพุ้นแหละ ช่วงมัน 8 โมง 9 โมงพุ้นพี่น้องเอ้ย 10 โมงพุ้นแหละเนาะ เพื่อฮอดนาน้ำนะ อันนี้น้ำอยู่แคมบ้านพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันเป็นห้วยตื้นแน่ อ๋อ เป็นเบิ่นอยู่พวกนี้ เก็บจิหล่อแล้วนี่เนาะ ออกนาไปเก็บแมงจิหล่อก่อนบัดนี้ น้ำมากพี่น้องเอ้ย ยังเหลือสองไฮ่ขึ้นฮอดอันนั้น รู้สึกว่าน้ำมากแล้ว ตื่นมื้อเช้ามา น้ำเป็นเบิ่นอยู่ท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย นี่ ดีแต่แล้วนาก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดทันได้แล้วนาใกล้แคมห้วยนี่ คือสิท่วมบ่ได้ คือสิบ่ได้ลำเลยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวสาวดวงสิเอากล้องหลังให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เสียงน้ำโตนลงคันนาพี่น้องเอ้ย กกข้าวคือสิก้นไปได้อันนี้เนาะ ภาพทางดัง ปลาปันเบิ้น ทางนาสาวดวงก็สิท่วมแบบซี้แหละพี่น้องเอ้ย ผู้ทางพุ้นแฮงแฮง น้ำแต่ละปีเนาะ ปีนี้ปีแรกพี่น้องเอ้ย ครั้งแรกเลยเนาะ หาสิน้ำมากออกท่งไฮ่ท่งนาหลาย แต่เก่าก็มีคู่ปีพี่น้องเอ้ย แต่ปีนี้ก็หาสิออกเทื่อนี้น้ำมากกัน น้ำออกแก่ง ล้นคันไฮ่คันนา ตกแฮงสมควรเติบ มื้อคืนนี่เนาะ ตื่นเช้ามาก็น้ำปันเบิ้นเต็มท่งไฮ่ท่งนา โอ้ ทางพุ้นก็ตึกปลาเอาสะดุ้งอยู่พี่น้องเอ้ย ตึกสะดุ้งเอาปลาอยู่ เฮือนใกล้แคมบ้าน เฮือนใกล้แคมทุ่งนานะ ว่าแคมบ้านนะ บ่ผิดบ่ถืกสาวดวงกะ ยังสองไฮ่พี่น้อง ก็บ่ถึงแคมบ้าน คือว่าน้ำเด้อ อันนี้ ให้มีโต่งเอาปูเอาปลา ผู้เฮือนเราก็ตั้งอยู่อันแคมทุ่งนา ยังน้อยหนึ่งบ่ขึ้นเฮือนแล้ว หากฮอดตีนพี่น้องเอ้ย คือว่าน้ำได้เนาะ เขาเราไปสาบกะ ป้า ยังน้อยหนึ่งบ่ฮอดเฮือนแล้ว หากฮอดตีนเฮือนเนาะ ลูกกบหลายแฮะนี่ โอ้ น้ำมากไปซี่กะอันนั้นอยู่เนาะ น้ำท่วมเฮือน <laughs> ยังน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย บ่ขึ้นเฮือนแล้วเนาะ มึงแน่ น้ำมากไปซี่กะอันขี้หอยไปบ่นี่
แล้ว
เบิ่งมาก่อน เห็นน้ำอยู่ใกล้แคมเฮือนแล้วหลาย ยังเห็นยังอะนะ สบายดีเด้อ
สบายดี
ติบข้าวใหญ่แท้น่ะ ใช่จ้ะ มีเพื่องเดียวนี่
ฮะ
ใช่จ้ะ หน่วยหนึ่งน่ะ ผ่านบ่นี่ หนึ่งหดข้าวพี่น้องเอ้ย เรานั่งเฝ้าหดข้าวแนมน้ำอยู่นะ ใกล้จะขึ้นเฮือนแล้วแหละ อายทวนๆ พู้น ตกแฮงแต่น้องเมื่อคืนเนาะ
โอ้ย บ่ได้จักเขา
ตื่นเช้ามาบ่
ลุกมาเช้าโลด
น้ำเบิ่นๆ อยู่
เอ้า บ่มีหยังอันนี้ก็บ่ได้หูเมื่อเด้
มาเฮ็ดเวียกบ่
ไปดกกล้านาพุ่นเด้อ
นาไผจ้างน่ะ
นาเขา นาปะเวียน
มัดเท่าใดน่ะ
วันวันหนึ่ง 150,000
จะไปจ้างเป็นวันบ่วันเนี่ย ลำเป็นวัน เนี่ยได้ 150,000 เด้
หากจะได้สองมื้อ
เนี่ย 300,000 เลยเด้
300,000 สองมื้อ
เบิดแล้วยักษ์ฮะ
ท่านได้ให้เงิน
ให้ไปลำเอาซะก่อน
ไปวันนี้
ไปอีกมื้อนี้เหรอฮะ 450,000 นี่ไปแล้วนะคือลำหน้าเฮาแต่ละมื้อนี่
ไปแล้วมันหัก มันนี่ก็ว่าสิไปอีก
ไปรถพอได้ซื้อกินให้ฉัน
ไปแล้ว
หน้าเจ้าของก็แล้วแหละป้าพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ ยังหน่อยนึงบ่ขึ้นเฮือนเรา น้ำท่วมสิท่วมขึ้นหายฮอดตีนเฮือนแล้วนี่ว่าไง เราว่านอนบ่ฮู้เมื่อเรามาแต่ ลำหน้าจ้างเมื่อยรถตื่นเช้ามารถน้ำปันเบิ่นอยู่ ป้าด ถึกแล้วอันนี้เนาะอันนี้ แน่ ยังหน่อยนึงบ่ขึ้นเฮือนแล้ว นี่ให้หน้าสะดวกหน้าสะดวกดำมื้อน่ะท่วม แอบแป๊บพี่น้องเอ้ย หาเก็บจิโร่ก่อนสะดวกก็ออกหน้าหาเก็บแมงจิโร่ก่อน ตรงนี้ ท่วมแป๊ดแปะแป๊ดแป๊ดเข่าหน้าตะกะบุ้ง ยังหน่อยหนึงบ่ฮอดเฮือนแล้วนี่นะ เจ้าของเฮือนเราว่ารู้จักว่าน้ำออกแกงเราตื่นเช้ามาโดด เบิ่นอยู่ โอ้เครื่องปลูกเครื่องพังแล้วก็ลายแล้วไอ้ หมักสะดีหมักกะโพด น้ำมากน้ำออกแกง หอยสะดีก็หลายหลาย ข่าวเราว่าสิไปสามน้ำท่วมก่อน ทางแถวนู้นมันก็สิบ่ฮอดเนาะ มันก็สิบ่ท่วมมันอยู่นู้นทางพี่ ข่าวหน้าบ้านเขียวอมทุ่มกองไงพี่น้องเอ้ย น้ำขี้ปุ่นขี้หยังไหลลงเนาะ หัวหน้าแหละนี่น้ำท่วมหน้าแหละนี่ คันตกอีลงวันนี้มันบ่ขึ้นฮอดพี่บ่อันเนาะ เสียงน้ำโตนตาตาตาอยู่นี่อยู่หัวใหญ่คือสีลาย น่าสะดวกของท่านฮอดหรอกซำนี้นะสิช่วยจะรวยผู้ใด สิฮอด ก่อนในบ้านก่อนสะดวกก่อนนี่เตรียมมันออกหน้าก่อนบัดนี้ น้ำ ท่วมต้นข้าวคือกันเนี่ย ทางหน้าสะดวกกัน คันตกอีกวันนี้นะโอ้ตัว ว้าวพี่น้องเลย ท่วมเป็นท่วม เรือนไก่เค็ม ตรงนา ฝนตก จะออกข้างนอกกระทั่งเปื้อนเปื้อน หมาคุง หัวเฮือนสะดวก หมาคุงยาวหมักสองแรง โอ้งัวกะ ฝนตกบ่ได้เอาเพิ่นออก เอ้ยคนหลับหมักลำไยโอ้ อ้าวพี่น้องเอ้ย หมักลำไยเหรอแย่นัง
บ่
อลินเอ้ยสบายดีสบายดีลูกสบายดี เอ้ยน้ำมือน้ำมือ
จะเป็นแท็กซี่หนึ่งของลุงอยู่
ให้น้ำมือหน่อยฮะ
อันนั้นไปดิลูก
น้ำมือหน่อย น้ำมือหน่อยเอ้
ไปดี เอ้ย
ยเออหนึ่งอันน้ำมือน้ำมือ
อะทุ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 
จะไปแล้วว่าไปหน้านะฮะน้ำลายฮะ
อะทุ อะทุ
อันน้ำมือน้ำมือน่ะ น้ำมือ
เพื่อ ทุจ้า
อัตจ้า
อันเมื่อคืนนี่อันก็จะให้อัน เอากระแป้งเทขาแล้วเฉบเองเอากระแป้งกินใช่ไหม
อันนี้ว่าให้เมื่อคืนนี่นะอันนี้บ่แม่กับแป้งใช่บ่อันนี้ไหนนี่ไหนนี่นี่
เอา ให้มันเฉยๆไว้ ว่ามันเฉยแล้วก็เพ่น้อง